โอเคนะครับ ในเช้าวันนี้นะครับ ก็จะมาแบ่งปันในหัวข้อของเรื่องของ สาม ขั้นตอนในการพัฒนาตัวเองนะครับ นี่ผมเป็นคนหนึ่งที่รู้สึกว่ามีตัวเองนะครับ มี passion ในการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองมากๆเลยนะครับ ผมให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากๆ เป็นอย่าง อ่า อย่างแรกๆของชีวิตเลยก็ว่าได้นะ เพราะผมมีความเชื่อว่าการที่วันนี้เราพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นน่ะนะครับ พอศักยภาพเรามากขึ้น ผลลัพธ์ในชีวิตต่างๆ เราจะดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับก่อนที่จะไปถึงเนื้อหาตรงนั้นนะครับ อยากจะให้ทุกคนคิดไปในทางเดียวกันก่อน มีความเชื่อเหมือนๆกันก่อนว่า แล้วทำไมวันนี้เราจะต้องพัฒนาตัวเองล่ะ มันสำคัญกับเราจริงๆหรือเปล่า มันสำคัญกับเรายังไงนะครับ ในการที่เราต้องพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องอย่างไม่รู้จบนะครับ ผมกล้าท้าเลยอย่างนี้ครับ ลองศึกษาชีวิตประวัติคนที่ประสบความสำเร็จบนโลกใบนี้ ที่เสียชีวิตไปแล้ว หรือแม้แต่ยังมีชีวิตอยู่ก็ได้นะครับ ทุกๆวันเขาแบ่งเวลาให้กับการพัฒนาตัวเองนะครับ ทุกๆคนแบ่งเวลาในแต่ละทุกๆวันให้กับการพัฒนาตัวเองนะครับ อย่างน้อยก็คืออ่านหนังสือนะครับ นี่คือวิธีการพัฒนาตัวเองแบบง่ายๆนะครับ คราวนี้อยากให้ดูก่อนว่าแล้วทำไมเราถึงต้องพัฒนาตัวเองครับ ค่า why ของเราต้องชัดเจนอยู่เนาะ why คือทำไมอะนะครับ เขาบอกศักยภาพของเราหรือความสามารถของเราเนี่ยเหมือนภาชนะใส่เงินครับ เหมือนถังเก็บเงินในรูปนี้นะครับ เหมือนถังเก็บเงินน่ะ ภาชนะใส่เงินเราเนี่ยมันมีขนาดที่จำกัดอยู่จริงไหมครับ ฉะนั้นมันก็ใส่เงินได้จำกัดเช่นเดียวกัน ไม่ว่าเงินมันจะหลั่งไหลเทมาหรือตกมาจากฟ้ามากองเรานะครับ แต่เรามีถังหรือศักยภาพเรามีแค่เนี้ย เราก็จะอุ้มเงินหรือเก็บเงินไว้ได้อยู่เพียงแค่นี้เท่านั้นเองนะครับ ฉะนั้นจะดีกว่าไหมถ้าวันนี้เราพัฒนาศักยภาพเรานะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าศักยภาพเราเหมือนภาชนะใส่เงิน เมื่อไหร่ก็ตามที่ศักยภาพเราเพิ่มขึ้น ภาชนะใส่เงินเราก็จะใหญ่ขึ้น เราจะเก็บเงิน เราจะโฮเงิน เราจะอุ้มเงิน เราจะหาเงินได้เยอะขึ้นนะครับ เปรียบเทียบให้เห็นภาพมากขึ้นอย่างนี้ เหมือนในชีวิตประจำวันเรา เราเคยได้ยินสำล้อถูกหวยใช่ไหมฮะ สำล้อถูกหวย นักกีฬาโอลิมปิกได้เหรียญทองแดงกลับมา ได้เงินอัดฉีดเป็นสิบสิบล้าน สุดท้ายกลับไปมีเงินเหมือนเดิม เท่าเดิมจนเหมือนเดิม เหตุผลเพราะอะไรครับ เพราะเขาไม่ได้พัฒนาศักยภาพของเขาครับ เงินมันหล่นลงมาแต่ภาชนะรับเงินของเขาอะหรือศักยภาพเขาที่เขาจะสามารถอุ้มเงินตัวนี้เก็บไว้ได้ มันมีอยู่จำกัดครับ ถ้าเขาไม่พัฒนาตัวเอง ไม่ขยายศักยภาพใส่เงินของเขาให้มากขึ้น มันไม่มีทางที่เขาจะเก็บเงินจำนวนมากๆได้นะครับ ถึงได้มาเยอะเหมือนสำล้อถูกหวยครับ สุดท้ายก็ไม่เหลืออยู่ดีนะครับ นี่คือจุดหนึ่งของศักยภาพของตัวเราด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ฉะนั้นนี่คือเหตุผลสำคัญ อยากให้ทุกคนมี mindset ที่ตรงกันว่าวันนี้เราต้องลุกขึ้นมาเรียนรู้พัฒนาตัวเองต่อเนื่องนะ เพราะเพื่อจะขยายภาชนะใส่เงินของเรานะครับ ทำให้เราเนี่ย ทำเงินได้เยอะขึ้นทำเงินได้เยอะขึ้นที่สำคัญต้องเก็บเงินให้ได้ด้วยนะครับ อีกอันนึงนะครับที่ทำไมเราถึงจะต้องพัฒนาตัวเองเนาะในนั้นคือเรื่องส่วนตัวคือภาชนะใส่เงินของเราครับอีกอันนึงที่สำคัญมากๆมันมีกฎกฎหนึ่งครับนะครับผมเคยเอามาแบ่งปันไปแล้วนะครับจากหนังสือของคุณจอห์นซีแม็กซ์เวลล์นะครับ Leadership อันนึงเขาเรียกว่ากฎแห่งฝาครอบ กฎแห่งฝาครอบครับนะครับเปรียบเสมือนวันนี้ถ้าเราจะเป็นผู้นำใครก็แล้วแต่เหมือนเราเป็น ฝาครอบที่อยู่บนสุดนะครับ ทีมงานเราหรือคนที่ตามเรามาเนี่ยนะครับก็จะอยู่ใต้ฝาครอบเรานี่แหละเพราะเราคือผู้นำเราก็ต้องอยู่สูงสุดอยู่แล้วถูกไหมครับนะครับฉะนั้นวันนี้ ถ้าเราไม่ยกระดับฝาครอบเราให้สูงขึ้นนะครับภาษาอังกฤษเขาใช้กฎนี้ว่ากฎ law of the lid กฎแห่งฝาครอบนะครับวันนี้ถ้าเราไม่ยกขีดศักยภาพขีดความสามารถเราเพิ่มขึ้น เราก็จะได้ทีมงาน ที่มีความสามารถไม่มีทางจะสูงกว่าเราได้ นะคิดตามผมดีนะครับวันนี้ทำไมเราต้องพัฒนาศักยภาพ ทุกๆงานส่วนใหญ่แล้วความสำเร็จมันต้องเกิดจากทีมถูกไหมครับ ถ้าวันนี้เราไม่พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น เราก็จะอุ้มคนเก่งๆไว้เราก็จะ เอาคนเก่งๆไม่อยู่คนเก่งไม่อยากอยู่ไม่อยากตามคนไม่เก่งอยู่แล้วถูกไหมครับ นะครับฉะนั้นนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องพัฒนาตัวเอง ยกขีดความสามารถนะครับ ยกฝาครอบเราให้สูงขึ้นเพื่อเราจะได้ดูแลคนแล้วมีคนที่เก่งๆตามเรามามากขึ้นด้วยนะครับยกตัวอย่างเช่นแบบนี้สมมุติเรามีความสามารถหนึ่งถึงสิบเนาะหนึ่งถึงสิบ ถ้าวันนี้เนี่ยความสามารถเราอยู่ระดับห้า คำถามคือแล้วคนที่ตามเรามานะครับเราเป็นผู้นำเนาะเราเก่งระดับห้า คิดว่าจะมีผู้ตามระดับไหนครับ หนึ่ง สอง สาม สี่จริงไหม หนึ่ง สอง สาม สี่วันนี้ถ้าเราอยากคนมีทีมงานที่เก่งขึ้นเราก็ต้องขยายขีดศักยภาพเราให้มันสูงขึ้นอีก ให้เรายกระดับความสามารถเราไปหก เจ็ด แปด เก้าเราก็จะได้มีทีมงานที่เก่งขึ้นนะครับแล้วที่สำคัญพอเราเก่งขึ้นเราก็จะสอนคนได้ดีขึ้นพัฒนาคนได้ด้วยนะครับอ่ะผมชอบโค้ดโค้ดนี้มากเลยนะครับ อย่าอย่าคาดหวังให้ชีวิตมันง่ายขึ้น แต่จงคาดหวังว่าให้ตัวเราเก่งขึ้นหรือดีขึ้นนั่นเองนะครับเมื่อไม่กี่วันนี้ผมมีโอกาสได้โค้ชนะครับทีมงานคนหนึ่งนะครับ อ่า เขาบอกว่าอยากสำเร็จเหมือนผมจังเลย จะได้ทำงานได้ง่ายขึ้น ผมบอกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน <laughs> เลยนึกถึงโค้ดโค้ดนี้มาครับ จริงๆแล้วเนี่ยการที่วันนี้เราเก่งขึ้นน่ะ เราไม่ได้ทำงานง่ายขึ้นนะ เราเขาเรียกว่าเราไม่ได้สร้างผลลัพธ์ได้ง่ายขึ้นนะครับ จริงๆทุกอย่างอ่ะมันยากเหมือนเดิมแหละ แต่วันนี้เรายกระดับความสามารถเราเพิ่มขึ้นแล้วครับ นะครับ ยกตัวอย่างเช่นอย่างนี้สมมุติวันนี้เราเข้ามาเริ่มทำ Nu Skin ครับมีสเกลหนึ่งถึงสิบเหมือนเดิมนะสเกลหนึ่งถึงสิบเหมือนเดิม เราเข้ามาทำ Nu Skin เนี่ย ความสามารถใน Nu Skin เราอาจจะเริ่มที่เบอร์หนึ่งถูกไหมครับคือศูนย์นะทุกคนเข้ามาคือศูนย์ เริ่มต้นก็อาจจะเบอร์หนึ่งเบอร์สอง ปัญหาหรืออุปสรรคที่เราต้องเจอใน Nu Skin คืออะไรครับ คนปฏิเสธ คนโกหก คนขี้เกียจ คนเลิก นี่คือธรรมชาติ มันเจอเหมือนเดิมครับ ปัญหามันอาจจะอยู่ระดับหกไง มันอยู่เท่าเดิมที่เดิมของมันนั่นแหละ แต่วันนี้เราเข้ามาเรามีความสามารถแค่หนึ่งกับสอง เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยปัญหามันใหญ่เหลือเกิน แต่วันนี้ถ้าลองนึกภาพตามผม ถ้าเราพัฒนาตัวเองขึ้นไปอยู่ระดับห้าระดับหกเท่าเท่าปัญหา เราก็จะรู้สึกปัญหาแบบชิลๆถูกไหมครับ ธรรมดาแล้ว แต่ถ้าเรายิ่งยกระดับความสามารถเราสูงขึ้นอ่ะ เป็นเจ็ดแปดกลับมามองปัญหาเดิมที่มันอยู่เบอร์ห้าเบอร์หกมันก็ยังอยู่เหมือนเดิมแหละครับ เราจะรู้สึกเป็นเรื่องจิบๆไปเลยถูกไหม นี่คือความหมายที่ผมอยากจะอธิบายว่าคนสำเร็จมากขึ้นไม่ได้ทำงานง่ายขึ้นนะครับ เขาก็ยังเจอการปฏิเสธอยู่ธรรมชาติ แต่เขาแค่รับมือกับมันได้ดีขึ้น เจอคนปฏิเสธ ตอบข้อโต้แย้งได้ดีขึ้นเพราะเขาเก่งขึ้น เขาก็จะโน้มน้าวคนได้เก่งขึ้นแค่นั้นเองนะครับ มันไม่ได้ยากขึ้น มันไม่ได้ใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นนะ นะครับ แต่แค่เขาเก่งขึ้นนะครับ ลองนึกภาพตามผมนี้ อย่าหวังว่าให้ชีวิตจะง่ายขึ้นนะครับ โลกปัจจุบันมันยากขึ้นทุกๆอย่างเลยอะ ใครมีลูกลองไปดูตำราเรียนของลูกได้นะครับ โคตรยากอะ <laughs> เมื่อเทียบกับสมัยเราเรียนอะ เฮ้ยเด็กสมัยนี้ทำไมมันเรียนยากจังวะ อย่าคาดหวังให้ชีวิตง่ายขึ้นครับ เด็กสมัยนี้เรียนยากกว่าพวกเราผมบอกเลย แต่ขอให้เราพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นนั่นเองนะครับ นี่คือสิ่งสำคัญเนาะ อ่ะมาเข้าสู่เนื้อหาแล้วนะครับ เมื่อกี้เปิดเกริ่นเรื่องไปก่อนเนาะ วันนี้เนื้อหาสามที่บอกว่าสามขั้นตอนในการพัฒนาตัวเองขั้นตอนแรกนะครับ เป็นสิ่งสำคัญมากๆ เราต้องอินพุตอะไรบางอย่างเข้าไปก่อน เรียนรู้อะไรเพิ่มเติมเข้าไปก่อน เราถึงจะเอา วัตถุดิบเหล่านี้ ไปเติมในชีวิตเราเพื่อให้เราเก่งขึ้นได้ครับนะครับ เนี่ยหัวข้อวันนี้คือสามขั้นตอนในการพัฒนาตัวเอง ขั้นตอนที่หนึ่งเลยครับ เราต้องอินพุตข้อมูลเข้าไปก่อน รับข้อมูลเพิ่มพูนความรู้ครับ วิธีการอะไรบ้างที่วันนี้เราจะอินพุต ให้กับชีวิตเราได้ครับ ก็มีอยู่ประมาณ สามสี่ อย่างนี้แหละ ที่วันนี้เราจะอินพุต เข้ามาเพิ่มเติมความรู้เพื่อพัฒนาตัวเองได้ อ่านหนังสืออย่างที่ผมบอกครับ ไปดูประวัติประวัติชีวิตคนที่ประสบความสำเร็จได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะมีชีวิตอยู่หรือจากไปแล้ว เขาแบ่งเวลาให้การพัฒนาตัวเองอย่างน้อยที่สุดก็คืออ่านหนังสือ และจริงๆมันก็คืออยู่ใน Core Leader ของ Nu Skin อยู่แล้วนะครับ วันนี้เราทำหรือยัง นะ พัฒนาตัวเองหรือยัง Input สิ่งดีๆเข้าไปในชีวิตเราหรือยัง ฟังอ่าอย่างเช้าวันนี้ก็คือฟังเนาะ นะครับ ถ้าใครที่ไม่ได้ดูดูสไลด์ไปด้วยก็คือฟังเดียว ถ้าใครดูสไลด์ไปด้วยวันนี้ก็คือการรับชมเนาะ รับชมรับฟังนะครับ ปัจจุบันเทคโนโลยีต่างๆที่จะช่วยเป็นสื่อการเรียนการรู้อ่าเรียนรู้หรือการสอนให้เราเนี่ยเรียนรู้พัฒนาตัวเองมันมีเยอะมากเลยนะ YouTube ถูกไหมครับ ก็ต้องเลือกดูช่องที่มันมีประโยชน์เนาะนะครับ มันก็อยู่ที่วันนี้เราเลือกที่จะรับข้อมูลหรือ Input อะไรเข้าไปในชีวิต Podcast เยอะแยะมากมายครับนะครับ วันนี้เรารู้จักจัดเวลา แบ่งเวลานะครับ เพื่อการเรียนรู้พัฒนาตัวเองในแต่ละวันแล้วหรือยัง สิ่งนี้สำคัญมากนะครับ เข้าสัมมนานะครับ นี่ก็สำคัญนะครับ เป็นการเรียนรู้พัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องนะครับ การรับรู้ข้อมูลเพิ่มเติมในชีวิตประจำวันเรามีอยู่ประมาณนี้นะครับ คราวนี้เราก็ต้องลองมามาประประเมินตัวเองดูว่าจริงๆแล้วเนี่ย เรา มีทักษะหรือว่าถนัดในการรับสื่อแบบไหน บางคนไม่ชอบอ่านอ่านหนังสือแล้วหลับ คุณก็เลือกฟังได้ครับ เดี๋ยวนี้มีหนังสือเสียงอะไรเยอะแยะมากมายเนาะฟังพอดแคสต์ ชอบดูชอบดูไปด้วย ให้ตาเห็นภาพก็ดู YouTube เลือกช่องที่มันมีประโยชน์ ในการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองนะครับ อันนี้คือ ด้าน Input นะนะครับสามขั้นตอนที่เราจะเรียนรู้พัฒนาตัวเองได้ อันแรกมันต้องมีวัตถุดิบที่ดีก่อนนะครับ ซึ่งเราเลือกได้นะ เราต้องเลือกด้วยไม่ใช่เราเลือกได้ เราต้องเลือก เลือกในสิ่งที่มันจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นนะครับ รับชมรับฟังยกตัวอย่างเช่น ดูทีวีดูข่าวดูละคร มันก็คือรับชมรับฟังเหมือนกันนะ แต่คำถามคือมันพัฒนาตัวเราละไหม พัฒนาตัวเราเองหรือเปล่านะครับ อันนี้คือข้อที่หนึ่ง ที่สำคัญมากๆสามขั้นตอนในการพัฒนาตัวเอง ขั้นตอนที่หนึ่งคือ input ข้อมูลที่ดีและมีประโยชน์เข้าไปให้ชีวิตเราก่อนนะครับ อันที่สองครับนำไปประยุกต์ใช้ นะครับรับรู้ข้อมูลมาแล้วหลายๆคนเนี่ยนะครับ เรียนเยอะเหลือเกินนะครับ แต่ไม่เห็นจะชีวิตดีขึ้นเลย เพราะเขาไม่ได้ทำข้อสองครับ เรียนเยอะเรียนรู้อ่านเยอะฟังเยอะนะครับ แต่เขาขาดข้อสองไป วันนี้เรียนเยอะทำเยอะอ่าเรียนเรียนเรียนเยอะฟังเยอะ จำได้หรือเปล่า เคยมากลับมาทบทวนให้มันเข้าใจหรือเปล่านะครับ ที่สำคัญมากๆคือต้องนำไปใช้ ต้องนำไปใช้ด้วยเนาะเรียนรู้อะไรมาต้องเอาไปฝึกเอาไปใช้ ยกตัวอย่างเช่นครับ วันนี้ในธุรกิจนูสกินเนาะ ต่อให้เรานะครับ วันนี้เนี่ยเรียนเรื่องการ inviting หรือการเชื้อเชิญ ซึ่งเป็นงานที่สำคัญมากๆอันหนึ่งเลยนะครับ ของธุรกิจนี้ ถ้าไม่ทำสิ่งนี้ไม่ invite ไม่เชื้อเชิญ ไม่มีทางที่จะเกิดผลลัพธ์หรือประสบความสำเร็จได้เลย อันแรกเลยเราคือต้อง ถ้าเกิดว่าเราไม่มีไอเดียในการชวนเนาะเขาสอนสคริปต์กันอยู่แล้วถูกไหมครับ เราจำสคริปต์ได้หรือยัง นี่คือหลักการในการเอาทุกอย่างไปประยุกต์ใช้จำได้หรือยังครับนะครับจำไม่ได้ก็ท่องมันสั้นๆนิดเดียวเองนะครับ เหมือนสมัยเราเรียนหนังสือ เราก็ยังยังจำเนื้อหาในหนังสือทำความเข้าใจแล้วเอาไปสอบถูกไหมครับ เหมือนกันนะครับจำได้หรือยังสคริปต์ง่ายๆ ทบทวนจนเข้าใจเข้าใจคือเรื่องถึงรวมถึงกระบวนการด้วยนะ ขั้นตอนการเชื้อเชิญกระบวนการมันคืออะไร เช็คฟอร์ม ถามสารทุกข์สุขดิบเข้าสคริปต์ นัดหมายโดยให้เลือกนะครับ อย่าถามว่า ว่างว่างเมื่อไหร่ อันนี้คือคำต้องห้ามเนี่ยเราเข้าใจกระบวนการแล้วหรือยังนะครับ ที่สำคัญต้องนำไปใช้ด้วย จะฟังวิธีการนำอ่าวิธีการเชื้อเชิญ สักกี่ร้อยรอบกี่พันรอบ เรียนรู้สักกี่หมื่นรอบกี่แสนรอบ แต่ถ้าไม่เอาไปใช้ ไม่มีทางที่จะเก่งครับนะครับ และที่สำคัญ จนต้องถึงระดับถ่ายทอดได้ด้วย มันจะยิ่งทำให้เราเนี่ยซึมซับนะครับ ข้อมูลเนื้อหาต่างๆ ได้อย่างดีและก็มีประสิทธิภาพมากๆนะครับ นี่คือสิ่งสำคัญ ขั้นตอนที่สองครับ Input จากข้อหนึ่งมาแล้ว เราต้อง Output ออกไปด้วย นะครับ เอามาย่อย เอามาทบทวนนะครับ เอาออกไปใช้ แล้วก็ถ่ายทอดต่อได้ยิ่งดี เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราถ่ายทอด มันจะยิ่งเขาเรียกว่าทบทวนตัวเองไปด้วย แล้วมันเป็นการตอกย้ำ เราจะยิ่งแม่น ยิ่งเข้าใจ ยิ่งเก่งมากขึ้นนะครับ ขั้นตอนที่สามครับ ต้องมีการประเมินผลด้วย ผมเพิ่งได้ยินคำคำหนึ่งมาแล้วผมชอบมากๆนะครับเขาบอกว่าจริงๆแล้วการกระทำเนี่ย ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ มันไม่เคยทำให้เราได้เรียนรู้หรอก ยกเว้นเสียแต่ว่าเราต้องกลับมาประเมินด้วย ประเมินในสิ่งที่ทำไปแล้วนะครับ law of reflection ที่ผมเคยมาแบ่งปันไปแล้วจำได้ไหมครับ reflection ก็คือการมาวิเคราะห์มาสะท้อนตัวเองอะนะครับ ไม่ว่าจะเอา output ออกไปแล้วนะครับทำออกไปแล้ว มันไม่มีทางได้พัฒนาตัวเองได้ จนกว่าจะเกิดข้อที่สามนี้คือการประเมินนะครับ ซึ่งการประเมินเนี่ยก็จะแบ่งเป็นสองส่วนหลักๆ คือประเมินตัวเอง กับมีเพื่อนกลุ่มอภิจิตเนี่ยก็คือกลุ่มเพื่อน ที่ เป็น มีเป้าหมายเดียวกัน อยากพัฒนาตัวเองเหมือนกัน อยากสำเร็จเหมือนกัน แล้วก็มารวมกลุ่มกัน เพื่อยกระดับกันให้มาให้สูงขึ้นไปในทิศทางเดียวกันนะครับ กลุ่มอภิจิตก็คืออ่าภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า mastermind เนาะ mastermind นะครับ การประเมินตัวเองคืออะไรนะครับจำได้ไหมสัปดาห์ที่แล้วที่ผมเอามาแบ่งปันเรื่องอะไรนะ คนสำเร็จใช้ชีวิตประจำวันมีทำอะไรบ้างเนาะ มันคือการรีวิวครับ ประเมินตนเองก็คือการรีวิว ในแต่ละวันเนี่ยนะครับทำงานมาแล้วเช้าถึงเย็นถึงค่ำดึกเนี่ย เราเคยกลับมาประเมินตัวเองไหม นะครับ การประเมินตัวเองก็คือใช้เวลาอยู่กับตัวเอง เงียบๆถามตัวเองสื่อสารกับตัวเองโดยการตั้งคำถามที่ดีครับ การประเมินตัวเองคือการตั้งคำถามที่ดี เพื่อการจะพัฒนาต่อได้ เอ๊ะวันนี้ทั้งวันเราทำอะไรมาเนี่ยผ่านมาเนี่ยอะไรที่เราทำได้ดีบ้าง เรารู้สึกว่าอะไรมัน work บ้าง นะครับ อะไรที่เราคิดว่าเราทำได้ดีขึ้นไปอีก จะพัฒนาอะไรต่อนะครับ อะไรที่เราจะหยุดทำบ้าง รู้สึกเฮ้ยทำแบบนี้มันไม่ work เลย หยุดทำได้แล้วนะนะครับ ซึ่งการประเมินตัวเองมันมีทั้งด้านที่แบบต้องทำอะไรต่อทำอะไรเพิ่ม และควรจะต้องหยุดทำอะไรด้วยนะครับ นี่คือภาพมิติของการประเมินตัวเองนะครับ โดยการรีวิวตัวเองในทุกๆวันเนาะ กลุ่มอภิจิตนะครับก็คือ Mastermind ซึ่งอันเนี้ยคำนี้มันมาจากหนังสือนะครับอ่า Success อะไรนะ Law of Success นะครับ ที่ทุกๆพฤหัสแรกของเดือนนะครับพลอยจะมาแบ่งปันทีละบททีละบทเนาะมันมี สิบเจ็ด กฎ ถ้าผมจำไม่ผิด หนังสือเล่มนี้มี สิบเจ็ด กฎหนาปึกเลยประมาณ สี่ห้าร้อย หน้านะถ้าจำไม่ผิด สิบเจ็ด กฎ กฎที่หนึ่ง Definite Chief Aim ถ้าใครจำได้ เป้าหมายต้องชัดเจนก่อน Mastermind นี่เป็นอีกกฎหนึ่งนะ คือเราต้องเลือกคนที่เราคบนะครับ เราคือค่าเฉลี่ยของคนที่เราคบ กลุ่มอภิจิตคือหมายถึงตรงนั้นครับ เราต้องเลือกคบคน เลือกคบคนที่จะพัฒนาตัวเองไปให้ดีขึ้นได้นะครับ และผมจำไม่ได้แล้วผมได้ยินมาจากที่ไหนนะครับ เขาถามคุณนโปเลียนฮิลที่เขียนหนังสือเล่มนี้ Law of Success จาก สิบเจ็ด กฎเนี้ย ถ้าให้เลือกกฎที่สำคัญมากๆอ่ะนะครับ เขาเลือกข้อไหน เขาบอกเขาเลือกสองข้อ หนึ่ง definite chief aim คุณต้องมีเป้าหมายชัดเจนก่อน สอง mastermind คุณต้องเลือกคบคนที่จะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตคุณให้ขึ้นไปได้อะนะครับ และผมบอกเลยว่าในธุรกิจนี้ใน WE Team มันคือ mastermind แน่ๆเลยครับ มันคือ mastermind จริงๆ เพราะทุกคนเนี่ยมีแต่ให้กำลังใจกันพูดกันแต่เรื่องบวกๆอยากยกระดับช่วยให้ทุกคนประสบความสำเร็จไปพร้อมๆกัน นี่คือ mastermind ที่ยอดเยี่ยมมากๆ ในชีวิตจริงใครทำงานประจำมีไหมครับ mastermind <laughs> มีแต่จะแทงกันข้างหลังจริงไหมเนี่ยครับคือกลุ่มอภิจิตแล้วก็ประเมินกันนะครับ เวลาประเมินกันนะครับ ผมเคยแชร์ไปแล้ว ประเมินที่ดีเนี่ยนะครับ ต้องเจาะจงนะ ไม่ใช่เฮ้ยคุณเก่งมาก คุณยอดเยี่ยมมาก ดีมากเลยนะครับ อันนี้มันกว้างเกินไป เวลากลุ่มอภิจิตเวลาเรา feedback หรือว่าประเมินกันหรือ reflect ให้กันเนี่ย มันควรจะชัดเจนมากๆ เฮ้ยพูดได้ดีแล้ว เนื้อหากระชับ อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ คือต้องชัดเจนนะครับ ไม่ใช่แบบเฮ้ยดีแล้วดีมากเลยอะไรเงี้ยนะครับ เราก็ feedback ให้เฉพาะเจาะจง เพื่อเราจะได้ไปพัฒนาต่อได้ดีขึ้นนะครับ เขาบอกการ feedback ระหว่างกันนะครับที่ดีเนี่ย เขาบอกว่าชมสองติหนึ่งพูดด้านดีไปก่อนเขาทำอะไรได้ดี ติหมายความว่าด้านที่เขาพัฒนาต่อได้นะ ไม่ได้ไปติหรือว่าวิจารณ์อะไรเขาบอกทำอันนี้เพิ่มขึ้นแล้วมันจะดีขึ้นกว่านี้อีก นี่คือมันจะช่วยยกระดับกันขึ้นไปนะครับ และนี่คือสามขั้นตอนนะครับ ที่จะทำให้เราเนี่ยพัฒนาตัวเองได้อย่างยอดเยี่ยมขยายศักยภาพใส่เงินของเรานะครับหนึ่ง input ก่อนเลือกข้อมูลที่จะ input เข้าไป สอง output ครับ ทำความเข้าใจจำมันให้ได้เอาไปใช้นะครับสามต้องมา reflect ประเมินตัวเองด้วยนะครับมันถึงจะเกิดกระบวนการพัฒนาอย่างแท้จริงถ้าขาดข้อที่สามไปครับ มันก็ไม่ได้พัฒนาหรอก เหมือนเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งแมลงวันบินชนกระจกใครเคยได้ยินถูกไหมฮะ มันจะออกไปข้างนอกอ่ะมันก็บินชนกระจกชนกระจกนะทั้งทั้งที่มันแค่มันมาวิเคราะห์ประเมินผลดูเนาะแล้วถอยออกมาดูอีกนิดนึง บินห่างออกไปอีกฟุตนึงมันมีหน้าต่างอยู่มันเปิดหน้าต่างอยู่มันบินออกไปได้ไม่ต้องมาบินชนกระจกใสๆนี่คือ output คือทำข้อสองแบบไม่มาทำข้อสามคือการประเมินนะครับ อย่าเป็นแมลงวันบินชนกระจกโอเคไหมครับนะครับกลับมาประเมินตัวเองด้วยทุกๆครั้งทำอะไรไป work ไม่ work นะครับอืมอันนี้คือสิ่งสำคัญเนาะ อ่ะแล้วผมชอบสไลด์หน้านี้มากๆครับนะครับ เป็นแมวเนาะ ที่มองเห็นตัวเองเป็นเสือนะครับ เขาบอกวันนี้เนี่ยไม่สำคัญนะว่าเราอยู่ตรงไหน ไม่สำคัญเลยว่าวันนี้เราอยู่ตรงไหนเราเป็นคนแบบไหน สิ่งสำคัญคือวันนี้เราอยากเป็นคนแบบไหน ต่อให้วันนี้เราเป็นแมวเนี่ยแต่ถ้าเราอยากเป็นเสือนะครับ เราก็จะเป็นได้ ขอให้ทุกคนเชื่อมั่นว่าเราเนี่ยสามารถพัฒนาตัวเองได้นะครับ และมันเป็นสิ่งที่จำเป็นเลยผมบอกเลย the must นะครับ the must มันจำเป็นมากๆอ่ะวันนี้เราอยากประสบความสำเร็จมากขึ้นถ้าเราไม่พัฒนาตัวเองมากขึ้น ไม่มีทางที่เราจะประสบความสำเร็จมากขึ้นได้เลยครับ นะครับฉะนั้นเชื่อก่อนเชื่อก่อนนะครับ เอ๊ะยังได้ยินผมอยู่ไหมครับ เนาะเชื่อก่อนโอเค